พันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มนะคะฮัลโหลก๊อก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 โอ้โหเขาจะแดง สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีแบบเครื่องมืออะไรเยอะแยะเนอะแต่สมัยก่อนเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะม้าหมุน สวยมากทุกคนสวยอ่ะชอบทุกคนชอบสวยเหมือนหลุดมาอยู่ในการ์ตูน ชอบจังเลยอ่ะ Hi Home Hi Home Hi Home เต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 
Sampeng. Bobby. Blue. Kaokui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะมินก็อยู่ที่พันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มนะคะที่นี่อยู่ที่ชะอำนะทุกคนที่เนี่ยคือตกแต่งด้วยน่ารักมากๆเลยนะเดี๋ยวมินอาจจะ insert ให้ดูเอาใกล้ๆก่อนเลยนี่ตั๋วจำหน่ายบัตรยังน่ารักนะเป็นแบบรองเท้าบูทน่ารักอ่ะมินจะให้ตากล้องนะคะ insert นะคะว่าที่ฟาร์มแห่งนี้น่ารักขนาดไหนนะคะไปดูกันต้องมีเสียค่าจำหน่ายบัตรด้วยนะผู้ใหญ่นะคะห้าสิบแล้วก็เด็กสามสิบค่ะเดี๋ยวเราเข้าทางฟาร์มกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ท่ามกลางพืชพันธุ์ที่สวยงามนะคะตอนนี้รู้ไหมทุกคนมีรู้สึกได้ว่าตัวเองอ่ะเหมือนเป็นเจ้าหญิงอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ท่ามกลางหมู่ไม้นะคะที่นี่เนี่ยตกแต่งได้น่ารักมากถูกใจมินจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะมินว่าก็น่าจะถูกใจหลายๆท่านนะด้วยเหมือนกันอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหดูเหมือนอยู่ที่อังกฤษมินเข้าไปส่งจดหมายก่อนนะคะส่งจดหมายตรงนี้ขออนุญาตนะคะส่งจดหมายลงไปนะคะใครเป็นผู้โชคดีนะคะก็ใครจะเป็นผู้โชคดีนะ <laughs> มันใส่ไม่เข้ามันเป็นแค่ตู้โชว์เฉยๆทุกคนได้สวยมากเลยนะยิ่งดูยิ่งรู้สึกประทับใจที่นี่สวยจริงๆค่ะ ก๊อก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 ยังไม่มีใครเปิดประตูให้มินเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลก๊อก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 โอ้โหเขาจะแดง <laughs> มันเป็นปูน ทุกคนคะตรงนี้นะคะก็เป็นฟาร์มแกะนะดูสิน่ารักมากเลยสไตล์แบบอยู่ท่ามกลางหนังอะไรนะฮอบบิทใช่ไหมโอ้น่ารักอะทุกคนว่ามินจะทำเป็นฟาร์มแกะเป็นสไตล์แบบนี้ดีไหมเออสวยมากเลยนะชอบชอบชอบ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี ฮะล้างมือก่อนเหรออ๋อโอเคล้างมือก่อน <laughs> เช็ดอ่ะปาไปกันค่ะ ทุกคนจริงๆแล้วว่าม้าหมุนเนี่ยมีที่มานะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีแบบเครื่องมืออะไรเยอะแยะเนอะแต่สมัยก่อนเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะม้าหมุน สมัยก่อนเขาใช้ม้าเนี่ยหมุนจริงๆนะก็จะหมุนไปแบบเป็นไดอะล็อกกันทุกคนดูสิค่อยๆหมุนอันนี้แหละคือที่มาของคำว่าม้าหมุนค่ะ เดินมาเรื่อยๆเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะขอพักที่หน้าบ้านตรงนี้แป๊บนึงก่อนนะทุกคนคือที่เนี่ยนะค่อนข้างแบบจัดสไตล์วินเทจที่มีรู้สึกแบบประทับใจและชอบมากๆเลยนะจริงๆชมตั้งแต่ข้างหน้าแล้วนะถึงตอนนี้มียังชมไม่เลิกเลยนะเพราะสวยจริงๆนะสปอนเซอร์จะเข้าไหมเนี่ย เย็นสบายขอพักตรงนี้แป๊บนึงนะ อ้าวทุกคนมาแล้วเหรอดีใจจังเลยยินดีต้อนรับสู่บ้านของมินนะมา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 อ่ะเข้ามาก่อนเหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวมินจะเอาน้ำชาให้ทุกคนกินนะคะเอามาก่อนค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเมนูบาร์บีคิว มามามาเข้ามากินน้ำชากันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามานั่งพักก่อนมินรู้ว่าทุกคนเหนื่อยมามากแล้วเดินมาไกลใช่ไหมมานั่งพักก่อนค่ะเดี๋ยวมินจะทำบาร์บีคิวให้กินนะโอ้ดูสิว่าสุกดีหรือยังโอ้โห ยังเป็นอาหารว่างอยู่ทุกคน จริงๆอ่ะมาถ่ายรูปน่ารักน่ารักชิคๆก็ได้นะเนี่ยดูสิสวยอ่ะ ทุกคนว่าถ่ายมุมนี้สวยไหมสวยปะ สวยมินขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะหนึ่งสองสามแชะทุกคนดูสิมีความสวยงามนะคะจริงๆตรงเนี้ยมันประดับไม่ตกแต่งฮอบบิทอะฮอบบิทจริงๆนะใช่ไหมน้องแกะน้องแกะจ๋าสวัสดีลูก สวัสดีค่ะน้องแกะสงสัยน่าจะอิ่มแล้วนะคะจริงๆหางตั๋วตรงเนี้ยทุกคนสามารถที่จะแลกเป็นอาหารให้น้องแพะน้องแกะ ทำไมเรียกแกะเรียกแพะผสมกันไปหมดเลยนี่นะทุกคนสามารถที่จะเอาหางตั๋วนะคะมาแลกเป็นอาหารให้กับน้องแกะของเราได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปแลกกันค่ะ โอเคได้มาแล้วค่ะทุกคนหยิบเองไม่ได้นะเพราะตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ส่งมาให้มินแล้วแหละมินเอาวางไว้เฉยๆโอเคอุ๊ยอะไรอะเมื่อกี้ยังไม่มีใครตามมาเลยอะแล้วตอนนี้ทำไมมีแบบเหมือนมีตัวอะไรตามมาเยอะแยะเลยอะเดี๋ยวมินจะไปแอบอยู่ตรงนู้นไม่รู้นะว่าน้องแพะเขาจะ น้องแกะ ทุกคนคะมินเป็นอะไรกับแพะมากก็ไม่รู้สงสัยอยากได้แพะแล้วแพะแคะด้วยนะ <laughs> น้องแกะนะคะเดี๋ยวดูนะคะว่าน้องแกะจะตามมินมาหรือเปล่ามาทุกคนมาช่วยกันเช็คกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ๊ะมีใครตามมาหรือเปล่านะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้โหมาเป็นฝูงเลยทุกคนดีใจจังเลยถ่ายรูปหน่อยได้ไหมถ่ายรูปกันนะโอเคไหมมาหนึ่งสองสามแชะวีดบึ้มผู้เล่ผู้เล่ผู้เล่ฮ่าฮ่าผู้ล่าผู้ล่าผู้ล่าเฮ้เฮ้เย่เย่เย่ ไม่แกล้งแล้วค่ะไม่แกล้งแล้วอ่ามามามาเราจะแบ่งให้น้องๆกินกันนะคะ น้องๆน้องน้องเดี๋ยวก่อนน้องใจเย็นน้องน้องน้องอย่าแย่งกันน้องโอ้ยโถไม่ทันเลยอ่ะน้องน้องข้างหลังน้องข้างหลังน้องข้างหลัง ไม่ทันทุกคนมันจะดูเป็นภาพที่ไม่สวยไหมถ้ามินจะโยนไปข้างหลังแล้วมินอยากรู้ว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะได้รับก้านใหญ่ที่สุดในวันนี้ของเราเดี๋ยวมินจะขออนุญาตทุกคนนะขออนุญาตทางฟาร์มด้วยนะคะเดี๋ยวมินขออนุญาตนะเดี๋ยวมินจะโยนไปไกลๆนะดูว่าคนไหนนะคะจะได้เป็นผู้ชนะหนึ่งสองสามไปเล ยวิ <laughs> อ่ามา น้องแพะน้องแกะอุ้ย เรียกแพะเรียกแกะผสมกันไปหมดเลยไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย <sighs> ทุกคนค่ะคือมินไม่รู้จะพูดยังไงดีบ้านเยอะมากนะคะคือตรงนี้ก็สวยอ่ะเอาจริงดูอบอุ่นมากเลยนะนอกจากที่จะเดินมาถึงหน้าบ้านเราแล้วนะคะก็ยังมีวิวอีกมากมายให้เราได้ถ่ายรูปนะปี้กันอย่างจุใจเลยมาที่นี่นี่ได้ภาพสวยๆนึกว่าอยู่ต่างประเทศเอาจริงๆนะขอไปถ่ายรูปก่อน โอ้ สวยมากสวยมากทุกคนสวยอ่ะชอบก่อนชอบสวยสวย ตรงนี้น่าจะเป็นที่ยิงธนูเขามีเขามีเขามีอยู่แต่ไม่รู้ว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่านะทุกคนทุกคนเดินตามทางมานะไม่ต้องลัดสนามแบบมินนะคะตรงนี้น่าจะเป็นจุดยิงหรือเปล่าน่าสนใจอ่ะ ห้ามหยิบธนูและลูกธนูเล่นอ๋อแสดงว่าเราก็ต้องแจ้งทางพนักงานก่อนนะคะเอออยากเล่นธนูอ่ะขอได้ไหมยิงซะหน่อยคนตรงเนี้ยทุกคนว่าฉากสวยปะแต่มินว่ามันสวยนะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะมามา หนึ่งสองสามแชะ คนคือตอนนี้คือมินก็จะเริ่มแบบคือจริงๆไม่เคยยิงเคยเคยเล่นๆนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากมายเดี๋ยววันนี้มินจะมาลองดูว่าวิชาที่เคยเล่นสมัยก่อนและตอนนี้ยังฝีมือกันอยู่หรือเปล่านะเริ่มเล่นยังไงนะคะ
ลองก่อนครับ ป้องกัน
อ๋อ
อ่าครับ
อ๋อต้องใส่ด้วยเหรอคะ
ต้องป้องกันไว้ครับ
อ่าโอเค
safety หน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่
การ์ดครับกันสายดีด
โอ้กาดกันสายดีนะทุกคนจะต้องมีไว้นะคะหูจริงจังอ่ะเอ้ยครั้งที่แล้วที่มินเล่นไม่มีแบบนี้ น่า <laughs> จะเป็นของเด็ก <laughs> ค่ะ
ลองนิ้วหน่อยนะครับ ลองเพื่อไม่ให้เราเจ็บนิ้ว เวลาเราเหนี่ยวสาย
อ๋อ
อ่าของนิ้วกลางครับ
อ๋อค่ะ นิ้วกลางใช่ไหมคะ
โอเค
นี่ใส่โอ
อันนี้ไว้ร้องสาย ต้องใส่หมวกด้วยป่ะหมวกกัน หมวกกันน็อกเลยเหรอครับพี่
ไม่เอาไม่ไม่ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่ต้อง
พี่พี่ต้องใส่ชุดเกราะด้วยไหมคะอ๋อไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวมินลองมาฝึกก่อนนะคะทำยังไงบ้าง
อ่าครับมือซ้ายจับคันธนูแบบนี้นะครับ
อ่ะฮะค่ะ
มือขวาใส่ลูกธนูแบบนี้ให้เข้าล็อกครับ
อ๋อค่ะ
อ่าปลายนิ้วเรายืดแขนไป ปลายนิ้วใช้ดึงสายเอาครับ
อือฮึ อ๋อ
เวลาเราปล่อยได้ปล่อยง่าย แต่ถ้าเรากำครับ
ค่ะ
โอกาสที่เราจะปล่อยมันปล่อยยาก เพราะแรงที่เราดึงดึงสายครับ
ค่ะ
มันจะทำให้
อ๋อเราแค่เหมือนดันดันเฉยๆใช่ไหม
ใช้ปลายนิ้วเรานะครับ คือดึงเหนี่ยวครับ
ดึงอ๋อ
เหนี่ยวสาย อ่า ลองดู
โอ้สบายมากอย่างนี้
อย่าพึ่งครับอ่า ค่อยๆ แค่ปลายนิ้วเหนี่ยวครับ อย่าไป
อ่าใช้แค่ปลายนิ้วใช่ไหมคะ
อ่าใช่ เวลาเราปล่อยเราเราจะปล่อยง่ายมาก
อ่าฮะ
อ่าทำท่าดีครับขา
ขาขาต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่า
อ่าฮะ
มือขวาออกแรงเต็มที่
อู้ อู้โอ้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า โอเค ออกแรงอีกครับ
โอ้จะต้องอีกเหรอคะเนี่ย
อ่า
มันสั่น
อ่า พร้อมแล้วเล็งที่เป้าครับ
เอาละไปเลย
นั่นครับ ไปไหนไม่รู้
<laughs> ไปไหนไม่รู้ทุกคนตอนนี้พุ่งไปไหนไม่รู้มินขอแบบว่าตรงใกล้ๆนี้หน่อยได้ไหมอันนี้อาจจะแบบว่าได้ทุกคนเมื่อกี้มินได้บอกพี่เขาไว้ว่าสายตามินไม่ค่อยดีขอใกล้ๆหน่อยได้ไหมพี่เขาบอกได้เลยไป
อ่ะเด็กน้อยเด็กน้อย
นี่เด็กน้อยเราไม่เอาเด็กน้อยไปอย่างเงี้ยโหใกล้เกินตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะเอาตรงนี้แล้วกันนะพอๆกับเด็กน้อยเลยค่ะจะสอนทุกคนนะคะอ่ะมาตั้งฉากนะทุกคนเดี๋ยวมินจะให้ทุกคนเห็นจุดที่เป็นสีเหลืองๆนะคะเริ่มกันหนึ่งสองสาม ขออภัยค่ะ อันนี้มันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเอาไม่ใช่ เมื่อกี้มินเล็งเห็นว่ามีกระต่ายอยู่นะคะ แค่เนี้ย ทุกคนตอนนี้นะคะ มินพาทุกคนมาดูกระต่ายกันค่ะ นี่ กระต่าย in the Wonderland เยอะแยะไปหมดเลย น้องๆ น่ารักมากนะคะ ดูสิ ดูแบบอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วมน่ารักมากเลย อยากเล่นอ่ะ แต่ว่ามินอ่ะไม่กล้าจับเขานะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทางฟาร์มเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้นักท่องเที่ยวจับสักเท่าไหร่นะคะ ก็เราแค่ดูอย่างเดียวดีกว่านะ ทุกคนเขาเขียนอยู่ว่าห้ามอุ้มนะอืมเพราะฉะนั้นเรามาเราอยากไปอุ้มเขานะดูได้อย่างเดียวนะ น่ารักจริงๆแบบลูบๆอะไรเงี้ยได้แต่อย่าไปอุ้มน้องเขานะ น้องทุกคนน้องนอนอยู่ข้างๆมินน่ะน่ารักมากเลยอ่ะอ้วนๆน่ะอืมขนนี่แบบน่าขยำมากเลยทุกคนน่ารักจริงๆเลยเกิด อุ้ยกำลังจะขึ้นไปบ้านฟักทองก่อนโอ้ ทุกคนตอนนี้มินอยู่ที่บ้านฟักทองดูสิเหมือนหลุดมาอยู่ในการ์ตูน ชอบจังเลยอ่ะนี่เข้ามาแล้วแบบเปลี่ยนโลกจริงๆอะที่เนี้ยสวยมากเลยอ่ะต้องแบบซูฮกคนที่แบบว่าจัดฟาร์มนี้นะเจ้าของฟาร์มนี่สุดยอดมากเลยอ่ะสวยถูกใจมากๆเลยค่ะอ้าวทุกคนมินกำลังตักน้ำอยู่เลยค่ะเดี๋ยวมินเรียกคนแคระทั้งเจ็ดก่อนนะ Hi home Hi home Hi home เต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  เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่จนพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงเราก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่นี่คือพันสุขฟาร์มนะคะ ที่ชะอำนะ ก็แวะผ่านมาก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มินด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งโอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายโอ้ซันตาคลอสซันตาคลอสทุกคนซันตาคลอสซันตาคลอส